สบายดีพี่น้องสบายดีเนาะตอนนี้เราอยู่ตลาดไทยพี่น้องอยู่ห้องเอื้อย บางอย่างนี้แม่โทรมาว่าไก่สิฮอดวัดหน้าปลาพงแหล้วพี่น้องแต่ว่าบ่มีบ่อนนอน เฮาก็เลยสิไปหับเอาอีแม่เนาะพี่น้องกับพี่จอนนี่แต่ว่าจากตลาดไทยไปวัดหน้าประพงประมาณสี่สิบกว่านาทีนี่ล่ะพี่น้อง เอาอีแม่มานอนอยู่นี่เนาะพี่น้อง เอาแม่นบ่
อืมเดี๋ยวโทรใหม่
ฮับเบิ่ง จะบ่มีหม่องพักแล้วบ่จ๊ะ
เออเดี๋ยวมามีมาฟัง นี่ยังล่ะ
อันนั้น เพิ่นว่าบ่ได้มีใส่บาตรใด
ไผว่ามีใส่บาทมันบ่ได้งานใหญ่เดี๋ยวสิบ่มีใส่บาท
เออบ่มีใส่บาตร
เออ
มีแต่เกี่ยวมากอัน เพิ่นก็เตรียมซักข้าวไปซัก
บ่บ่มีใส่บาทบ่มีใส่หยังข่อยเตรียมไปลงท่า
ไปลงท่าเอามาลงท่า
เออ เออเออไปลงท่าเดี๋ยวสิมีใส่บาทเพราะว่ามีงาน อืม ไปเขาสิไปเอาแต่ใกล้สิฮอดแล้วเนาะเออเออเตรียมไป
เออสิฮอด
อืม
ไป
ไปก็กำลังไปพอดีเดี๋ยวไปเจอกันอยู่หน้าบ้าน บ้านถามไปเรื่องเรื่องเก็บ
ประมาณชั่วโมงพุ่นบ่จักสิฮอด
สี่สิบนาที
ไปหาพี่แม่พี่น้องมีปลาแมงปลาย่องเนาะ
ขับไปประมาณเกือบชั่วโมงนึง
ไปหาที่แม่บ่นี่
ชั่วโมงพอดีแหละ
เออ ไปเอาอีแม่มานอน
จักจักนาทีของบัตร
สี่สิบนาทีสี่สิบปลาย ไก่สิฮอดแล้วพี่น้อง ขี่รถมาสี่สิบกว่านาทีถึงบ่ว่าสี่สิบคือจังไวไว ประมาณครึ่งชั่วโมงนี่แหละพี่น้องฮอด จากตลาดไทยมาวัดนาป่าพง นี่เหลืออีกสี่นาทีก็ฮอดอีกสี่กิโล ฮอดแล้วพี่น้อง ฮอดวัดแล้ว ใส่ในทีมงานต่างหลังเฮาอยู่ไสเด้ คนลาวก็มาหลายหลายเลยพี่น้อง คนลาวมาวัดหลายเพราะว่าเพิ่นมีงานมื้ออื่นเนาะ
เขาไปไหนกันอ่ะ
เขาคงไป จุดใดจุดหนึ่ง
อ๋อ
สงสัยแบบว่า อันนี้เพิ่นก็หาก็มาฮอดพี่น้อง จะว่านั่งอีแม่นั่งรถคันนี้บ่จักข้อยเห็นคนคือคนบ้านนาคามย่างนี่บางอย่างพี่น้อง
เขาแต่งตัวกันสวยสวยๆเลยเนาะ
ใช่ค่ะ รักศรัทธาตถาคตครั้งที่สิบสาม วันที่สิบสี่ธันวาคมสองห้าหกแปดเนาะพี่น้อง วันอาทิตย์มื้ออื่น
ปวดฉี่ พี่บอลไปจอดฝั่งนู้นดีกว่า
มาหอดแล้วพี่น้องมาหอดแล้วขออีแม่ไปย่องน้องเกดเนาะ มาหอด แต่ว่าเอื้อยวันกับป้าแมงไปหาบอนพักพี่น้องก็เลยสิขนของขึ้นรถ
สูตรของเพิ่นจังยังจะเป็นหยัง เว็บบ่บ่
เบิดอยู่หลายคนได้ ไม่ค่ะมีแค่เนี่ยแหละ เนี่ยแหละค่ะ
พับบนหลังได้ใช่ปะ
อ่ะฮะ เออเดี๋ยวให้พี่จอนนี่ยกขึ้น ไปเกตขึ้นรถเฮาเกต พี่เก็บนะ
ไปขึ้นก้อนที่
ไปกันคอยเอาบอลรถ
เอาไปไหม
ค่ะ
ให้ตัวน้อยขึ้นหลังนี่ดิ
นั่งได้ค่ะสามคนสบาย
เอาไว้ตรงนี้
เฮ้ยเดี๋ยว นอน อืมไปขึ้นครับ ให้เข้ามาแต่เช้าคันเข้ามาแต่เช้าก็รอว่าให้เข้ามานี่ครูเขาสิมาลัด
ป้าแมง มาเนาะพี่น้องป้าแมงบ่ได้
ครูเขาสิมาลัดของ
ป้าแมงบ่ได้กลับไปนอนอยู่ตลาดไทเนาะพี่น้องเขาเจ้าบางคนเพิ่นก็ กางเต็นท์กางเต็นท์อยู่นี่เนาะพี่น้อง
เขาบ่ได้มาแต่เช้าจ้ะ
ใส่ ใส่ใส่เอื้อยใส่ป่านไปซะ
พูดจักคือไปขึ้นห้องพู้น
โอ้พอเขาสิเอาขนมมาให้มัน
เอาขนมมาให้มันเองถ้าให้มื้ออื่น
ถ้าให้มื้ออื่น
สบายดีพี่น้อง
ป้าแมงก็เอื้อยว่านอนนี่เนาะ
มาไว้เนาะ
มีหม่องพักอยู่เนาะ
เออ
มีแต่ปะย่องไปเห็นปะพี่น้อง
มีหม้องพักเสียคืนละดอก
ไปขึ้นไปพักผ่อนจ้ะนะ
อันนั้นเครื่องหันสิไว้ใส่นี่บ่
จักบ่อันนั้น
หลังจากที่เฮาไปรับอีแม่กับปะย่องเมื่อคืนนี้เนาะพี่น้องก็พากันมานอนอยู่ห้องเอื่อย
เพราะว่า
มานอนอยู่ห้องเอื่อยคืนหนึ่ง
อันนี้หันจะเอาคำไปนอนน้ำมือจะจะเอาเขาไปไอ้ประเภทมาเอาเจ้า
มานอน หาคนเนาะ
บ่บ่เอาเข้าไปลงที่
นี่พี่จอนนี่ปีใหม่แล้วก็
ทองหันดีเอา
อีแม่
เอา
ปะย่องแล้วก็น้องอะนะ เกด ตอนนี้ก็เกิดมีมาหับปะย่องแล้วพี่น้อง เพื่อสิบอกกันหูเรื่องเนาะเกิดมีเพื่อสิหูมองอยู่ ดีใจว่าเกด
ใช่
มาเจอแม่เออแดนกอดอีกนะ
ดีใจ
เข้าไปสองเจ็ดแล้ว
กำลังเตรียมของพี่น้องที่เฮาสิเอาไปวัดมาสิออกหกโมงตอนนี้ก็สิเจ็ดโมงแล้วพี่น้อง เพื่อสิเจอกันหน่อยกันเนาะ
เออ
น่ะคุยกันบ่รู้เรื่องเลยทางไหนทางไหนบ่จักบ่
คุยกันบ่ฮู้เรื่อง
คันไปอยู่ทางนี่เออก็ยังเออมันก็ มาง่ายนี่
ตอนนี้คุณจอยกำลังเตรียมมันนี่พี่น้อง
เตรียมไปตัวนี้พ่อเลย
พอแล้วบ่
ตัวนี้ให้แม่ตัวเกต
อ๋อตัวนี้ให้ยายมีบ่
อ่ะ ไปเตรียมลูก
ตัวใดเฮาสิเอาไปวัด
นี่ดิสองอันตัวนี้เท่ากับมันโมงาม
ตัวนี้ได้สะ
เอาไปกินมาเข้ามาเดี๋ยวกับมันโมงามนะมันแตก
อ๋อ
มาบ่
เดี๋ยวเอาแต่ตัวงามๆไปวัดเนาะ
ตัวมันแตกเออเดี๋ยวเอาตัวตัวงาม
โอ้ยอยากก็คนที่ไหนเอ้ยอยากแท้
นะเติบแล้วนี่
อยากแท้แท้
พอเลยเนาะเอาตัวมันโมงามป้าไป
เออพ่อพ่อพ่อป้าไปนี่พ่อว่า ไปนี่
มันยังสิมาอีกอยู่แต่ว่า
ห่อหลายเติบได้พี่น้อง
ออกได้หลายไหมนี่ผมก็ได้
เอาไปกินน้ำรสในตี้อะจอยหรือเฮาสิกินเองอะ แบบว่าถ้าถ้าอยาก
ตัวมึงเห็ดมันมีแต่เออได้เนาะ
ของข่อยเฮ็ดนี่ทั่วหลายๆนี่ก็เจ้าของข่อยไปนำข่อยสิกิน
ตัวได้ตัวมันยาวๆมึงเห็ด
ข้าวโพดก็ถือไปเพื่อเฮาอยากกิน
ฮอดจักโมงเพื่อน
สี่ทุ่มบ่ เมื่อหอนห้องนี้สี่ทุ่มมาเป็น
เออ
สี่ทุ่มกับหาเนาะ
เออสี่ห้าทุ่ม
เอาห้องนั้นก็ได้ไปถ่ายอยู่หัน
เตรียมไปต่อพี่น้องเดินทางต่อแล้วบัดนี้
โอ้เด็กนุ่มลายเฮ้ย ลงไปถ่ายกันนะ
อืม
ไป เอาเครื่อง
ไป อ๋อ ข้าวมันไก่เนาะพี่น้อง ข้าวมันไก่ครูจอยเอาไปเฮ็ดบุญแต่ว่ามันมีของครูจอย สิบกล่องเนาะพี่น้องแล้วก็ของพี่เตี้ยเรา ซื้อไปทำบุญอีกเก้ากล่องเนาะพี่น้อง เป็นสามสิบกล่อง พี่นิวัฒน์ขายอันนี้เนาะพี่น้องขายข้าวมันไก่ อันนี้ก็สงสัยแม่นมักสมหั้นแหละพี่น้องที่เฮาสิเอาไปเฮ็ดบุญเนาะ
มีของไอ้พ่อ
ของไอ้พรมบ่
มีของไอ้พ่อมีของเอื้อย
อ๋อ
จะเอาถุงยางเตรียมไปเอา
ตัวนี้ของของอ้ายปีใหม่เนาะพี่น้องตัวนี้ของเอื้อยปีใหม่
ไม่เดียวเลยเนี่ย
นี่เป็นจอนนี้มาละ
ที่เอาของเป็นแบบ
เฮาก็เอาของขึ้นรถแล้วเนาะ
เออคือของคนเดียว
พอดีเนาะ ไปพอดี
พอดีไปพร้อมกัน
ไปออกเลย
ออกพร้อมกันซื้อซีกัน พี่นิวัฒน์ขายอันนี้เนาะพี่น้องขายได้อยู่บ่เกิดจอยเดี๋ยวนี้ พอได้พอได้เนาะ พอได้ขายพอได้กินพี่น้อง อ๋อ
ล้างโฟมอ่ะ ล้างโฟมสีขาวเมื่อคืนนี้
ฮะ พี่ใหม่กำลังคิดเลยว่าเราเอาขึ้นไปข้างบนเดี๋ยวเราต้องเอาลงมา ของป้าแม่ง เกือบลืม อันนี้ก็ของป้าแม่ง เดี๋ยวขึ้นไปเอาลังโฟมเออหันได้เกิดจอยลงมาละ
เอาพักที่กูหาเจ้าโอ้
โอ้ยจะเอา
ยกตัวนี้ที่ออกแล้วน้ำแข็งใส่บน
เออ ไปไปไป
เจอกันอยู่วัด
โชคดี เออเอาอะไรกันแข็งใส่ ไปปี
ฮะ
ไปรับมันยกขึ้น เอามันไกลเดี๋ยวก็ไปเลย
เอาขึ้นรถเลยบอก
เออเอาขึ้นรถเลย
พี่จอนนี่ เอานี่ขึ้นไปไว้รถเลยค่ะ
อันนี้บอก
ใช่ค่ะ
แม่นบ่สุอันเลยตัวเด่นห้าสิกินเองตัวนี้แต่ว่าสองอันตัวห้าสิกินเอง ไป เออลูกฟ้านี่ก็ได้ยังพอใหญ่ เอาหมักสมมาไว้ก่อนเนี่ย
ข้างหลังมีคนนั่งไหมทำไมงั้นจะพับเบาะ
น่าน่าจะมีนะ
จะได้รู้ไม่ใช้ไปมั่งเนี่ยจะได้
เบิร์ดอยู่
เบิดก็ดี คนที่นั่ง
คนสินั่งหั่นเด้ ยังอยู่ไดพี่จอนนี่
ฮะ
หมักส้มยังอยู่นะ
โอเคเอามาเลยเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่จัดการเอง
ประมาณสิบโล
เอาตีตังดุมเอาทุ่มหนังขึ้นเทิงก็ได้
เออเอาตุ้มเหมือนตังก็
มีอะไรอีก
เหลือแค่หมักส้มอย่างเดียว ป่ะพี่น้องเดี๋ยวเราเดินทางไปวัดเนาะ
ค่ะ ถุงใหญ่นี่เอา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 ออกไปเอาแต่ถุงหน่อย มาหยิบเลยค่ะหยิบเลยค่ะ เอามาพี่โอเอาไหนบ้างเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนู
เอามา
ก็แล้วกัน
หยิบได้ค่ะหยิบได้ค่ะ หยิบได้เลย
ขออนุโมทนาสาธุนะ
จ้าสาธุจ้า ส้ม แจกส้มข้าวมันไก่ข้าวต้มมัด ข้าวต้มหยิบเลยนะคะ มาเลย ข้าวต้มมัดค่ะข้าวมันไก่ข้าวต้มมัด หยิบได้เลยค่ะ
อันนี้ไม่มีถุงหยิบเลยนะคะ
ไม่มีถุงหยิบเลย หยิบได้เลยค่ะ หยิบได้เลยค่ะสาสาธุจ้า
บ้านนอกเราโอเคเนาะ
อ่า
ค่ะหยิบหยิบ ลืมถุงมา
หยิบมาแต่ว่าเอามา ค่ะ
อ๋อจะกินไอติม ตรงนี้เหรอคะเอาไหมอ่ะ มุมมุมนี่พี่เจ๊ค่ะ ถุงไม่เป็นไรกระเป๋า เอาถุงมา โกยหัวโกยหัว ใส่ถุงกระเป๋าไว้ก่อน
เพิ่นก็มาเฮ็ดหลายเนาะพวกลงทานมาเฮ็ดก็หลายพุ่นแถวพุ่น บริสุทธิ์พวกลงทานเขามาเฮ็ดหลายเติบพุ่นเขาเฮ็ดลงทานมาก็หลาย ทางนี้ทางนี้แม่นเพิ่นเฮ็ดข้าวปุ้น หยิบเลยค่ะ <laughs>
เดี๋ยวได้กินไอติมใช่ไหม ไม่ถนัดแล้ว
เอาต้มมัดหยิบได้ค่ะ
ก็ไม่ถนัดเลยหนูก็เตรียม ขอยืนทานตรงนี้หน่อยนะคะ
ได้ค่ะ หมดพอดียังเหลือแค่นี้
โมทนาสาธุด้วยค่ะลูกสาธุค่ะ
จ้า
แต่กลัวกินไม่หมดอ่ะให้คนอื่นเขาไปก่อนในกระเป๋าก็ยังมี
ไป
เดี๋ยวป้าช่วยบอกให้
จ้า
เอ
ขอบคุณค่ะ
อ เราจะได้ไปยืนกินข้างในยืนตรงนี้นะ เชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ ขอสองข้อสุดท้าย
โอ้ยเพิ่นมาเฮ็ดโรงทานก็หลายหลายพี่น้อง หลายอีหลีพุ่น แต่เพิ่นมาเฮ็ดโรงทานเบิดแต่มึงยานะกะบังอย่างเบิดได้